เอาครับผมจะต้นในวิธีรับรับเมตรนะครับ นี่หมายถึงเมตรไม่ครับไม่ไม่ไม่เคยรับทีเพิ่งตี เซตนะครับ วิธีวิธีรับหน้าจะแนะนำหินก่อนครับ ขั้นตอนขั้นตอน หินมีมีซี่ ซี่อันครับ เนี่ย ใช้หินยาบกับหน้าทีแรกไอ้หลับหลับครั้งแรก หินยาบประมาณเบอร์ เออ ห้าร้อยหรือหรือหรือสี่ร้อยหินยาบเอายาบทุดๆแล้วซึ่งพอที่ท่อกับบ้านเราเรียกอินกลางนี่ก็คือว่าเบอร์หกร้อยครับ ถ้าลงอินกลางนี่เซ็ตแล้วก็ลงเบอร์พัน นี่เบอร์พัน แต่ล่างลาทุดกับล่างทุดก็ใช้หินเนียนที่ละเอียดเลยครับ หลับล่างล่างเพื่อนเลยอ่าขั้นตอนวิธีวิธีรับอ่า เนี่ย จุ่มน้ำก้อนกับหน้า แล้วก็วิธีรับ ขั้นแรก ต้องรับไปข้างข้างนอกก่อนครับ ข้างนอกนี้มาถึงด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้ครับเลยถนัดครับ แต่ว่ารับด้านนี้ก่อนและดีครับหน้า รับข้างนอกนี้สู้กันก่อน ถึงยากสู้ สู้ สู้ใจเย็นๆครับไม่ต้องแทบ เลยสู้ขึ้นยาวแบบนี้ก็ได้ครับขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือสู้แบบนี้ก็ได้เลยแล้วแต่แต่ชอบครับ บางคนก็มุ่นแบบนี้ก็มี แล้วแต่ถนัดกันครับ สู้จนกว่ารอยอินเจียจนรอยอินเจียเห็นว่าอินเจียรอยเจียหมดแล้วครับ เราก็ พลิกพลิกก็ดันดันเนาะนี่ละครับดันหน้าหน้าหน้าเนาะนี่ละดันทู่นี่ครับ กระทู้ดันนี่ละ การทู่เนาะนี่ก็สำคัญเหมือนกับ อย่าอย่าเยอะหินแบบนี้ครับหน้าให้เสมอเลยครับเสมอกับล่างนี่ด้วยหลับหน้าเสมอ เสมอเลยเมื่อเลยอย่าเยอะแบบนี้ครับหน้า ทู่แบบนี้ ทู่จนว่า เหมือนเหมือนเหมือนข้างแต่เดียวนี้เหมือนเนี้ย แต่ทู่จนว่าไอ้รอยเจียนี่หมดหมดดีเลย เห็นว่าแววดีเลยถึงกับตู้เรียบนี่ดาว ตู้เรียบนี้ ตู้ตู้ ทาง ตู้ตู้ ตู้จนว่าเสมอไอ้ตู้ตู้ด้านด้านด้านล่างนี้ด้วยครับ แล้วบอกว่าเสมอแล้วก็รอยหินยับหินเจียนี่เม็ดแล้วหมดแล้วครับ นะครับพลิกมาตู้ด้านด้านหน่อยนี่ด้านนี้ก้อนก็ได้ครับด้านนี้ก้อนก็ได้แต่แต่ถนัดครับ ถ้าตู้ด้านนี้ก้อนก็ตู้ลงแบบนี้ครับตู้ลงแบบนี้ หรือตู้ขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับมุนแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าวิธีตู้ตู้ข้างในครับต้องต้องพเยอะหินขึ้นแบบนี้ครับนะ ประมาณ สักสิบห้าองศาครับ เพราะว่าถ้าหลับเบอร์แบบนี้ครับมันมันจะบางบางเกินบางเกินไอ้ขุมมันจะล้นครับ ไปตัดไอ้เดือยมันจะไอ้ไปโทษตุ่มตัวไรตึงมันจะหักครับ ความแข็งแรงมันจะน้อยลงครับ เพราะ มันเล็กลาครับ พาเยอะครับสิบองศายี่สิบองศาเลยครับ บ้านเราก็เรียกทุ่มครับแต่ทางแต่อื่นบางทีเขาขับฝังไม่โทษครับ ถือว่า เยอะเยอะขึ้นแบบนี้ครับนี่นี่เมื่อกับหน้าเมื่อแบบนี้เยอะแบบนี้ นะครับล่ากไปหาในแบบนี้ ไม่เหมือนข้างนอกข้างนอกข้างนอกให้หลับมือครับข้างนอกหลับมือ ข้างในหลับหลับปลายแบบนี้ครับหน้า เพราะว่าถ้าข้างข้างนอกหลับเยอะแบบนี้การตัดไม่เข้าครับไม่กินครับ ซึ่งคงก็ไม่กิน วิธีการแบบนั้น นะ มันก็หลับเรื่อยเรื่อยเรื่อย สู้สู้ซึ่งอะไร มันถ้ามันถ้าถึงคมนะครับมันจะแหลกคมไม่ค่อยเห็นนะครับเผือบางทุดแล้วถ้าอย่างคมข้าววันนี้ก็แดงยังไม่ถึงคมครับ แต่ก็ทู่ลาว ใช้ละยินยาบนี่ตลอดเลยครับ ยาบนี่ไม่จำกัดกับมือได้ก็ได้แต่เป็นข้องยาบครับแต่ถ้าข้อกลางเนียนมันไม่ค่อยกินครับ สู้แบบนี้เรื่อยๆเรื่อยเพราะว่า เห็นว่าเขาเรียกว่าถึงคมครับหมายว่า มันคมไอ้แหล่ไม่ค่อยเห็นแหละวันนี้ แล้วก็ว่าใช้ได้แล้วนั้นการสู้สู้ด้านนี้ได้ครับด้านในนี้ด้วยสู้สู้มาแต่ในด้วยด้วยด้วย กากาเยอะอีกแล้วถ้าเยอะอีกแล้วครับประมาณในสิบห้าองศา ถ้าเยอะไม่ต้องมาครับมากเกินครับมันมันพืชพืชเขาเรียกว่ามันมันไม่กล้ากิน ให้พอสามที่ครับ อ่าทู่แล้ว ทู่ไอ้ไอ้เดือยเดือยตรงกลางนี้คอยคอยทู่สีล่างนะครับนะคอยห้าหินมาทู่ต่างอะ ทู่ข้างนี้ข้างนี้สองข้างนี้ให้มันถึงกลุ่มก่อนอ่าทู่ทู่ หลับไปเรื่อยๆครับ แรกมาถึงเม็ดเม็ดไม่ครับนะต้องถึงขั้นต้นที่ถ้าเม็ดที่ใจแล้วครับมันการหลับ ไม่ไม่ยากครับ บาง สู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องกี่นาทีไม่เกี่ยวครับมันอยู่อยู่กับสมาธิของคุณครับ ไม่ใช่ว่าหลับยี่สิบสามสิบนาทีจะคุมบางคนก็ไม่คุมเป็นถึงชั่วโมงก็ไม่คุมครับถ้าคุณหลับคุมสิบห้านาทีก็คุมแล้วครับ เนี่ยต้องใช้เทคนิคการการหลับครับ ทู่ทู่ ทู่พอนี่มันเมื่อในผู้ปกติได้ว่าพอเมื่อครั้งนี้แหละคุมเม็ดแล้วเว้ยถึงแล้วครับถึงคุม ถ้าเรา ยึดยึดสองข้างนี้ไม่ต้องทู่เลยครับเราก็เอาที่นี่วางไว้ดูก่อน ถึงห้าที่อันเล็กๆนี่ครับ ปลายแหลมๆมันถึงรองรองไงให้มันเท้าครับครับรองมีของเราครับให้กระเท้ากับด้วยนั่นคุณคุณสังเกตว่า ถ้าถ้าคุณเอาเอา เอาเลี่ยมเลี่ยมคมมาทู่ในรองนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าด้วยเม็ดจะเป็นป้างหมด ล้นหมดเกือบไม่ได้ ต้องต้องต้องให้กลมครับถ้าไม่กลม คุณจะต้องแต่งฮีดครับ แต่งแต่งแต่ง เราที่ที่ต่อที่เราทู่แบบนี้ ให้มัน ให้มันกลมกลม เข้ากับรองมีดนี่ครับแต่อะไรคุณต่อทู่ครับ ทู่ด้านข้างนี่ก่อนครับ ข้าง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 นี้แล้วก็ข้างนี้ข้างข้างเดือยครับ ตู้ตู้ มุ่นก็ได้ครับหรือว่าตรงๆมันนี้ก็ได้ครับแต่แต่ถนัดนะ ตู้ นี่ต้มแต่ถ้าติดได้ดูแล้วครับหน้าแต่ว่าเราเองเป็นตู้นานเลยก็ได้ไม่ใช่ว่าเลยแต่ว่า ถ้าย้ายผลคุมครับ ถ้าผลคุมมากกว่ามันมันเหม็นอ่อนๆนี่แหละมันเรียกผลคุมเนี่ย อย่ามันทันเหม็นอ่อนๆครับพอถึงให้คุมก็ใช้ได้ ตู้ตู้ตู้ไปเนี่ย กระเตือนชอบนอนอเหล็กกับกระเตือนเบียด หินบางๆครับข้างข้างมันไม่มีแหลมบางมันจะเบียดขูดแค่โคนโคนเรื่อยเนี่ยจะสู้นิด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 คือมันมันจะลุ่นลุ่นไปเองลุ่นไปเองลุ่นไปเองอ่าด้านนี้แล้วจะสู้กับโคนโคนเรื่อยเนี่ย สู้แอบแอบแอบนอกมันจะแหลกกันที แต่ถ้าชอบนอกใช่ครับกระโดดถ้อยถ้อยมือออกจะจะรองนี้ออกมาทักนิดกับ ถ้อยออกมาถึงจะสู้สู้สู้แวนวายถึงจะตรงตรงนี้นี่เราไม่ให้ไปกินกับมันนอก ไอเดือยมันจะย่อยขึ้นทันทีครับ นั่นแหละแหละแต่ชอบครับ ถึงการการเดือยมีดนี่ ไม่ต้องยาวเกินครับถึงตัดยางแกยางอ่อนครับเมื่อการยางอ่อนแล้วยาวไม่ได้เลยครับเพราะยางอ่อนเปลือกบ้าง มีนิดเดียวพอครับ ตู้ตู้ ตู้ตู้ก็ทำเปลือกมันนี้ นี่ผมหมายถึงว่าหลับให้ตัดได้เลยครับนะ ถ้าเม็ดไม่นะไม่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 เกินไอ้ครึ่งชั่วโมงครับถ้าไอ้หลับเม็ดไม่นะ ถ้าเกิดยานเป็นชั่วโมงก็ได้เหมือนแต่เขาหลับไปช่วยหามเขาก็หลับแบบตามนี้มั่งบางคนก็มันหลับแบบนี้แบบนี้มันก็แล้วแต่ครับแต่ว่าถ้าหลับไปหลับตามแต่คมแบบนี้ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ บอกว่าเสร็จแล้วก็ใช้ทีหลังหินกลางนี่ครับคือว่าหินเบือกรอย คือว่ามันไม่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 ยากแล้วก็มันไม่เนียนครับ เบือกรอยนี่เขาเรียกเบือกรอย ทู่หลบหลบรอยหินยาบนี่ที ทีแรกนี่นี่หลบรอยหินเจียครับทีนี้หลบรอยหินยาบนี่ล่ะ ลายลายลงทีเบอร์ทีเบอร์ครับ ตู้ตู้ยิงกินกลางนี่ก่อน ทีนี้ตู้รวมไปทางนอกทางทางเรื่อยทางได้ได้เลยครับไม่ต้องกดมาครับ ตู้บอกประมาณประมาณประมาณ หลบรอยที่นี้ยับ เมื่อทักรู้นี่ครับ เอา ชุบน้ำที่นะกลับมาตู้ข้างนอกครับ ที่สำคัญเมื่อครับไอ้คุณต้อง สังเกตว่าข้างนี้เสมอไหมครับข้างนี้เสมอนั่นเสมอว่าครับ ที่เราใช้แล้วมันก็ไม่ไม่เหมือนมีหินไม่ครับนะบางทีเป็นรองได้มั่งเราจะเน้นเรื่องข้างนี้เสมอที่สุดกับมาตู้ข้างนอก ยาวควายไม่ค่อยเสมอครับ ตู้ข้างนอกเนี่ย มันจะได้ได้เมื่อเสมออยู่เพื่อครับข้างนอกนี่มันไม่เสียเม็ด ตู้จนเมื่อ นี่ก็ตู้จนเมื่อตู้เสมอแบบนี้ครับ พอบดรอยยับ อย่างในออกนี่ก็ต้องต้องต้องทู่ด้วยครับ อันนี้ถ้าเยอะหินไม่ได้ครับตัวตรงเลยถ้าเยอะหินแบบนี้มัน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 จะหินเนี่ยครับกินกินกินเรื่อยนี่ครับนั่นแหละแต่ผมบอกว่าไอ้ตรงบ่ได้อะ ถ้าถ้าเยอะแบบนี้ก็ไม่ได้ครับขากลับขากลับเดี๋ยวมันจะกินคมทันทีขาน้อย ถึงเลยรับต้องรับไอ้โทษล่างนี้กันครับรับทุกล่างทุกครั้งทุกครั้ง แล้วเม็ดคุณจะไม่เครียดครับ อ้าวมดรอยยับนู่นแล้ว ล่างถึงกระจายเบอร์